ตาไดมาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซไตอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับซีรีส์ของการฝึกพูดสำนวนสำเร็จรูปภาษาญี่ปุ่นนะคะ สำนวนสำเร็จรูปเป็นกลุ่มสำนวนที่เซไตแนะนำให้ทุกคนท่องจำแล้วก็เอาไปใช้นะคะว่าเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เราไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลยนะคะ เราเรียนรู้แค่ว่ามันพูดอย่างไรแล้วก็ใช้ตอนไหนแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปจำคำศัพท์ ไม่ต้องไปจำไวยากรณ์นะ จำแค่ว่าเซตนั้นมันพูดแบบไหน มีความหมายประมาณไหน แล้วก็ใช้ในบริบทแบบไหนก็พอแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือฟังเสียงเซตายแล้วก็พูดตามนะคะ ฝึกพูดตามเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้เก่งขึ้นแน่นอนค่ะ ฟันธงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซไตจะมาแชร์ 5 สำนวนสำเร็จรูปนะคะที่จะนำไปใช้สำหรับกล่าวคำขอบคุณแบบง่ายๆ แล้วก็อาจจะมีแบบยากๆเสริมนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปลุยกันค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนสำนวนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟด้วยนะคะ เซไตพร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเซไตมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าใครๆก็พูดได้แค่เลียนแบบเป็น ทุกคนเลียนแบบเป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเรียนแบบ 5 สำนวนสำเร็จรูปไปด้วยกันนะคะ
เริ่มจากประโยคแรกนะคะ เป็นประโยคที่ง่ายง่ายง่ายที่สุดนะคะ ออกเสียงก็ง่ายแล้วก็สั้นด้วยนะคะ ก็คือ โดโม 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 ท่องให้ได้นะคะ เพราะว่ามันง่ายมากๆนะคะ จริงๆมันจะประกอบไปด้วย 3 เสียงด้วยกันนะคะ โด อุ แล้วก็โมนะคะ แต่เวลาที่เราออกเสียงเราจะไม่ออกเสียง โด อุ โม แบบนี้นะคะ แต่เราจะออกเสียง โด อุ เป็นเสียงยาวนะคะ ก็จะเป็น โด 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 แบบนี้เนาะ แล้วก็ห้อยเสียงโมเข้าไป ก็จะเป็น โดโม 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 แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นการกล่าวขอบคุณแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูซีรีส์ของสำนวนสำเร็จรูปที่ใช้กล่าวสวัสดีนะคะ ก็จะเจอคำว่าโดโมที่สามารถเอาไปใช้แทนการกล่าวสวัสดีแบบง่ายๆได้ด้วยนะคะ เห็นไหมจำหนึ่งประโยคได้ทั้งสองความหมายแน่ โดโม ขอบคุณกับโดโม สวัสดีแบบง่ายๆค่ะ มาต่อที่สำนวนที่2กันค่ะ สำนวนที่2ก็คือ อาริกาโต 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 นะคะ ก็อันนี้ให้จำเป็นท่อนๆเนาะ เมื่อกี้เราได้โดโมมาแล้วนะคะ ท่อนที่2ก็ให้จำคำว่า อาริกาโต อาริกาโต แบบนี้นะคะ ซึ่งท่อนเนี้ยก็สามารถใช้กล่าวขอบคุณแบบง่ายๆแบบสั้นๆได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนอะไรประมาณนี้ ขอบคุณในครอบครัว ขอบคุณใครที่เป็นกันเองกันเองก็ใช้สั้นๆแบบ อาริกาโต แบบนี้ก็ได้นะคะ พอเราได้สำนวนอาริกาโตแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มเสียงเข้าไปอีกนะ ให้มันมีความยาวกว่าเดิมนะคะ ก็คืออาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัสแบบนี้นะคะ ก็จะมีเสียงโกไซมัสมาต่อท้ายนะคะ เพิ่มความเว่นเวอร์หรือเพิ่มความยาวเข้าไปนิดนึงนะคะ แต่เอาเข้าจริงนะ ความหมายมันก็เหมือนกันเนาะ เพียงแต่ว่ายิ่งยาวยิ่งทำไมนะคะทุกคน เซไตบอกแล้วไงว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้ายิ่งยาวๆนะคะ ก็จะมีความสุภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นอาริกาโตในสำนวนที่2กับอาริกาโตโกไซมัสสำนวนที่3ก็ย่อมมีความสุภาพมากกว่านั่นเองนะคะ ก็ค่อยๆท่องจำเป็นท่อนๆเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะคะ จำท่อนสำนวนที่2ให้ได้ก่อนเนาะ อาริกาโต อาริกาโต อาริกาโตนะคะ ท่องให้มันคุ้นลิ้นคุ้นปากคุ้นเสียงนะ คุ้นรูปแบบการออกเสียง เสร็จปุ๊บก็ค่อยมาท่องโกไซมัส โกไซมัส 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 เป็นอีกท่อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผสานพลังกันนะคะ เป็นหนึ่งประโยคกลายเป็นอาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตโกไซมัส แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราคุ้นมากขึ้นนะคะ ก็การท่องคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราคล่องนะคะ ในทักษะของการพูดนั่นเองนะคะ เราหลีกเลี่ยงการท่องไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่องไปด้วยกันนะคะ มาต่อที่สำนวนที่4นะคะ หดสั้นลงมานิดนึงนะคะ ก็คือเอาคำว่าโดโมที่เป็นสำนวนแรกมาบวกกับสำนวนที่2ก็คืออาริกาโตนะคะ ก็กลายเป็นโดโมอาริกาโต โดโมอาริกาโต แบบนี้นะคะ ก็จะมีความหมายว่าขอบคุณมากแบบนั้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นรูปที่สั้นอยู่นะ อาจจะสุภาพไม่เยอะเท่าไหร่เท่าประโยคสำนวนที่3 แต่ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ไปต่อที่สำนวนที่5ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แบบว่าสุภาพด้วยแล้วก็ขอบคุณมากด้วยนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะ เวลาประโยคยาวๆนะ เซไตแนะนำให้ทุกคนค่อยๆตัดเป็นท่อนแล้วก็ฝึกเป็นท่อนเนาะ อย่างประโยคนี้เซไตจะตัดมันเป็น3ท่อนด้วยกัน เวลาที่เราฝึกให้เราฝึกทีละท่อนนะ เอาให้คล่องทีละท่อนนะ ทีละท่อน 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 พอคล่องทั้ง3ท่อนแล้วก็ค่อยเอา3ท่อนนั้นมาต่อกันนะคะ เริ่มจากสำนวนแรกก็คือโดโมถูกไหมโดโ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 มพูดไปค่ะ 3-5 ครั้งให้ปากเราลิ้นเรารูปปากการโปรเจกต์เสียงของเรามันคุ้นเคยนะ แล้วก็ค่อยไปต่อที่ท่อนที่2ก็คืออาริกาโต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 แบบนี้เนาะ พอคล่องแล้วใช่ไหม ก็ไปต่อท่อนที่3ก็คือโกไซมัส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 แบบนี้นะ พอเราคล่องทั้ง3ท่อนแล้ว เราก็ค่อยเอา3ท่อนมาต่อกันนะ ช่วงแรกๆไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเนาะ โดโมอาริกาโตโกไซมัส どうもありがとうございますนะคะแล้วก็เร็วขึ้นเป็นどうもありがとうございますどうもありがとうございますแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราค่อยๆคุ้นชินแล้วก็ค่อยๆคล่องกับวิธีการออกเสียงนั่นเองนะคะ คลิปนี้แถมอีกหนึ่งคำค่ะเป็นคำง่ายๆนะคะเป็นการกล่าวขอบคุณแบบออกแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะคะก็คือใช้คำทับศัพท์คำว่า thank you ภาษาอังกฤษนะคะเพียงแต่ว่า thank you ภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาคนญี่ปุ่นพูดเขาจะพูดออกเสียงเป็น thank you thank you เหมือนเลข3กับเลข9ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะเวลาที่คนญี่ปุ่นพิมพ์ emoji หรือว่าพิมพ์แชทกันบางทีขอบคุณเขาจะพิมพ์เลข3กับเลข9เพื่อเป็นตัวแทนเสียงว่า thank you thank you นั่นเองนะคะก็คือมาจากคำว่า thank you นะคะหรือว่า thank you นั่นเองนะเห็นว่ามันก็ thank you ก็คล้ายๆ thank you thank you ไหมคล้ายเนาะคล้ายละกันค่ะเซแต่บอกว่าคล้ายก็ต้องคล้ายสิคะ <laughs> เพราะคนญี่ปุ่นเองก็ใช้คำนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้านึกอะไรไม่ออกจริงๆก็ใช้39เนี่ยแหละค่ะในการกล่าวขอบคุณคนญี่ปุ่นก็จะเป็น thank you thank you thank you แบบนี้เก๋ไหมล่ะเก๋นะคะ วันนี้นะคะเราได้ไปทั้งหมด6สำนวนด้วยกันเนาะก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับการฝึกพูดเลียนแบบสำนวนสำเร็จรูปภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆนะสำหรับมือใหม่ในซีรีส์นี้ของเซไตนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะこれで終わりましょう。バイバイ。